ตัดนะครับ ยังไม่ตัด
คือ คือ
โอเค
คือหันมาดูอีกทีหนึ่งตอนตัด
จะตัดทรงอะไรนะอาจารย์อ้อน
รองทรงขาว
ลองทรงขาวนะครับผมเป็นนักเรียนใช่ไหม
ครับผม เป็นรองทรงเทคนิคเขาเรียกรองทรงขาว
ทรงเทคนิคเนาะ เรียนเรียนอยู่ที่ไหนครับ
รองทรงขาวเนี่ย พิมายวิทย์มหกมห้า
ครับ ครับ
นี่ครับรองทรงขาวไม่จำเป็นต้องใช้หวีรองเบอร์หนึ่งนะดูนะ
ไม่ไม่ต้องใช้เลยใช่ไหม
ไม่ต้องใช้เลยดูครับ
ครับ
รองทรงขาวเนี่ยเราขึ้นปัตเตอร์เลียนมาในส่วนโค้งของขมับ
ครับ
ดูนะครับ ส่วนโค้งส่วนโค้งมันอยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วเราก็ ขึ้นมาด้านหลัง ให้รอยปัตเตอร์เลียนนี่ทับไปกับรอยที่ตัดเดิมตลอด ให้มันกินไปประมาณห้าเซนสามเซนแล้วแต่
ครับ
นี่ รองทรงขาวดูนะครับ
ครับ
โดยที่ไม่ต้องใช้เบอร์หนึ่งเลย ด้านหลังใบหู
หวีก็ไม่ต้องใช้ใช่ไหมครับนี่
หวีใช้ตอนหลัง
ครับตอนแต่งขอบเนาะ
ตอนแต่งขอบ
ครับ
ครับนี่คือรองทรงขาว
ครับ
คือสรุปว่าหางคิ้วริมใบหูแต่ว่าเราใช้ความขาวเนี่ยไปเป็นตัว
ครับ
เป็นตัวเป็นตัวทำให้ถ้ามันเป็นนวลๆอย่างนี้เราก็
ครับ
เอาความขาวไปแตะดูก่อนนิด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 
ครับ
นี่ครับ
เสร็จแล้วด้านนี้ดูด้านหลังนะครับ
ทีนี้มาดูด้านหลัง ดูด้านหลังนี่เรายึด รองทรงขาวนี่ให้อยู่ใต้ติ่งหูนิดหน่อย ใต้ติ่งหูทั้งสองข้างเออเออใต้ใต้ใต้เหนือริมใบหูพูดผิดขอโทษนะครับ
อ่า ขอโทษ
ใต้เหนือริมใบหูนี่อยู่ตรงบนนี่ตรงนี้ห่างประมาณสักนิดนึง
นิดนึงเนาะ นิดนึง
เราดูการวางปัตเตอร์เลียน คือเหนือริมนิดเดียวตรงนี้
ครับ
ตรงส่วนที่เหนือเหนือริมหูไปนี่ให้เป็นขาวนวลกลมกลืน ดูนะฮะ ดูให้อยู่ในแนวหูทั้งสองข้าง ถามว่า ถ้าเป็นนักเรียนใหม่ทำได้ไหมทำได้ ทำอย่างนี้ไปก่อนให้ครบรอบ นี่ดูนะครับ
ครับ ถ้าคนที่ฝึกใหม่ก็ทำแบบนี้ไปก่อน
คนที่ฝึกใหม่ คนที่ฝึกใหม่ให้สังเกตว่าทำส่วน
ให้เหลือเผื่อไว้นิดนึง
ให้เผื่อไว้นิดนึงทีนี้ถ้าเกิด เราไม่เผื่อเราจะ เอาเบอร์หนึ่งมาใส่แล้วก็ถูไปเลยก็ได้ดูนะครับวิธีตัดอันนี้อันนี้ตัดแบบขาว
ครับ ครับ
อันนี้ตัดแบบใส่เบอร์หนึ่งดูนะครับ
ครับ
แต่ก็ให้เบอร์หนึ่งอยู่ในแนวของเหนือริมใบหูดูนะครับ
ครับ ตอนนี้แต่งขอบนะเหมือนใช้หวีเลยนะครับ
ครับเหมือนใช้หวีแต่เราแต่เราใช้เบอร์หนึ่ง
เหมือนใช้หวี แต่เราจะง่ายขึ้นสำหรับคนที่หัดใหม่นะครับ
อัน อันนี้เราจะตัดข้างบนก่อนหรือข้างล่างก่อนก็ได้อันนี้อาจารย์จะตัดให้ดูข้างบนก่อน
ครับ ครับ
โดยใช้เบอร์หนึ่ง
ครับ
ให้อยู่ริมใบหูด้านล่างนี่เราจะไถขาวอยู่แล้ว
ครับ
คือเราเอาแบบ
อันนี้เราก็เอาแบบไว้ก่อนเลยเนาะเอาตัดแบบไว้ก่อน
อ่า เอาแบบไว้ก่อนครับ ดูนะครับ
จะง่ายขึ้นเนาะอันนี้
ใส่เบอร์หนึ่งสำหรับคนไม่เป็นงาน
ครับ
สำหรับคนไม่เป็นงานให้ใช้เบอร์หนึ่ง ไถเก็บอย่างนี้ดูนะครับ
นี่สำหรับคนใหม่นะครับสำหรับคนใหม่ดูไว้นะครับดูหลายๆรอบ
อันนี้สำหรับคนใหม่ เก็บอย่างนี้
จะเป็น
ตรงส่วนโค้งของหน้าผาก แล้วก็เหนือคิ้วหางหูอะไรก็แล้วแต่เราก็เอาเบอร์ศูนย์มาเก็บ
ครับ
อันนี้คือเอาเบอร์หนึ่งเก็บไปก่อนชัก ชักแนวนำร่องคือเขาเรียกว่าวางแผนก่อน
ครับ
นี่ตะแคงปัตเตอร์เลียนสี่สิบห้าองศา นี่
ครับ
ปึ๊บ เอาสรุปว่าเราใช้เบอร์สองตัดเบอร์หนึ่งตัดก่อนก็ได้
ครับ
ตัดเป็นแนวไว้อย่างนี้ดูนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็มาดูที่ตัดขาวมันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ถอดฟันปัตเตอร์เลียนออก
ครับ ถอดฟันแบตเตอเลี่ยนเลยนะครับ
แล้วก็นี่ง่ายแล้วต่อไปก็เอาฟันปัตเตอร์เลียนขึ้นไป
ไถเลยเพราะเรามีแบบอยู่แล้วนะครับ
ไถขึ้น เรามีแบบ อันนี้ทำแบบอาจารย์อันนี้ทำแบบลูกศิษย์หัดใหม่
ครับ ครับ
ดูนะครับ
ผมว่าอันที่ลูกศิษย์หัดใหม่จะเป็นผลดีสำหรับนักเรียน
ครับ นี่คือเราทำอย่างนี้
ดูดูหลายๆรอบนะครับ
ดูหลายๆรอบแต่แนวน่ะมันอยู่ในแนวเดียวกัน
ครับ ครับ
เห็นไหมครับปึ๊บ ปึ๊บ นี่เราก็มาดูอย่างนี้นี่ดูว่าไอ้เหนือริมใต้ใต้ติ่งใต้ใต้ใต้ริมหูนี่สำคัญมากเลยเห็นไหมครับ
ครับ
มันก็จะเหมือนกันทั้งสองข้างทีนี้ พอเหมือนกันทั้งสองข้างเราก็จะเสร็จไวเราก็ได้เร็วเห็นไหมครับ
ครับ
ทางนี้ก็เหมือนกัน ส่วนโค้งของหน้าผาก
ครับ
ใช้เบอร์ศูนย์เก็บมันก็จะเท่ากับเท่ากับฝั่งนู้นเพราะว่าไอ้ส่วนโค้งเนี่ยมันมีเท่ากันทั้งสองข้าง
ครับ
เราไม่ต้องไปมนวนดูซ้ายดูขวา เราก็สังเกตเอาตรงนี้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 
สังเกตเอาตรงนี้เลยให้ใกล้เคียง
สังเกตเอา สังเกตเอาตรงนี้ให้ใกล้เคียง
เสร็จแล้วตอนแต่งก็เราค่อยดูอีกครั้งหนึ่ง
อ่าแล้วเขาดูอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ
เพราะอยู่ที่หน้าบางคนนะหน้าบางคนก็จะ
ครับทีนี้
บางมีมีนะมีเคสบางคนคือหน้าจะไม่เท่ากันแค่นั้นเองมีเหมือนกัน
ทีนี้ ทีนี้สไลด์ดูว่าอันนี้ขึ้นแบบเสร็จดูนะครับ
ครับ นั่นเป็นกรณีพิเศษนะครับอันนั้นกรณีพิเศษ
ปืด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 ลองส่งขึ้น
ครับ
ทีนี้เป็นเก็บเสร็จแล้วมันสรุปให้ดูอีกทีหนึ่ง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเสร็จค่อยมาสรุปเนาะอาจารย์ครับผมครับสรุปเสร็จแล้วนะครับผม
ครับ ครับผม ดูนะครับอืม
ครับ
คือลองลองทรงที่เขาบอกว่าลองทรงขาว
ครับ
วิธีตัดเราก็บอกไปแล้วว่า ทำอย่างไรเอาเบอร์หนึ่งเก็บก่อนก็ได้แล้วมาไถขาวทีหลัง
ครับ
สรุปนะครับดูนี่ดูทรงผมนี่ปืด
ครับนี่ครับ
ปืดปืดนี่ความขาวจะได้ขนาดนี้
ครับ
ขาวนวลดำกลมกลืนขาวนวลดำกลมกลืนขาวนวลดำกลมกลืนส่วนผมข้างหน้านี่นายแบบจะหล่อหรือจะขี้เหร่มันอยู่กับแม่มันนะครับ
ครับ อืมใช่
นี่เราดูหน้าเลยนะครับอันนี้ครับเสร็จแล้วครับนี่
นี่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนและนายแบบครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ตัดผมครับตัดผม
ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมทำไมถึงต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันยากไร้ผมมันคนกระจอกผมมันคนบ้านนอกผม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  ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผม